คุณคะหลัง 29 มิถุนายนนี้มันจะมีโปรโมชั่นจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มัน เขาเรียกอะไรอ่ะคุณต้องเตรียมความพร้อมของคุณนะคะเมื่อโอกาสมันมาถึงแล้วคุณจะได้ปังเลยคุณเข้าใจไหมดาพยายามให้หลาย ๆ คนที่เข้ามาอยู่แล้วเนี่ยคุณต้องมาให้ถูกทิศถูกทางอ่ะเพจขายของด้าน1 2 3 4ไม่เคยมีเพจเดียวและดาโตมาจากเฟซด้วยซ้ำ ดาขายผ่านเฟซ ดาสร้างทีมผ่านเฟซก่อนหน้านี้เพจเพิ่งมามีต่างหาก เพราะโอเคต่อไปในอนาคตอะเพจสำคัญมากนะคะคุณ ใครสร้างตัวตนผ่านเพจได้เนี่ยเจ๋งนะ ทำตั้งไว้ก่อนเถอะเราไม่รู้หรอกอนาคตข้างหน้ามันจะเป็นยังไงเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลในสิ่งที่คุณมีและจงใช้คุณค่าในสิ่งที่คุณมีออกมาสร้างอย่าเป็น แม่ค้าเบเบถ้าเป็นแม่ค้าเบเบอยู่ในโลกออนไลน์ไม่นาน เชื่อได้สิพอเกิดอะไรกระทบนิดหน่อยโอ้ขายไม่ได้โอ้ยงงใจเพราะในนั้นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้นี่คนประเภทแม่ค้าเบเบถ้าเจอคำพูดแบบนี้รู้เลยเบเบขายแบบเบเบแล้วก็คนเหล่านี้จะเปลี่ยนแบรนด์เรื่อยๆ หาอะไรที่แบบว่าเอาแบบง่ายเขาว่าน่ะก็จะเปลี่ยนเรื่อยๆที่แบบมีอะไรให้อย่างเงี้ย ถ้าเราเช็คได้ง่ายๆเลยเพราะถ้าวันนี้คุณไม่มีทุนคุณไม่จำเป็นต้องลงทุนมากมายเลยค่ะคุณดูสิคะว่าแบรนด์ไหนที่เขาให้ pre-order คุณดูสิคะว่าแบรนด์ไหนเนี่ยที่เขาสามารถที่จะซื้อสินค้าชิ้นเดียวแล้วเรียนฟรีได้คุณดูสิคะว่ามันมีแบรนด์ไหนที่เขาสอนโดยที่แบบไม่ต้องลงทุนมากมายไปเอาความรู้แล้วก็ลองขายดู หาสิคะ มันมีโอกาสเยอะมากในออนไลน์แล้วมันเสี่ยงตรงไหน โดยเฉพาะคน pre-order ที่ไม่ลงทุนนะคะสิ่งที่คุณจะต้องลงทุนอย่างเดียวคือต้องมีหัวใจเพราะคนที่มาแบบ0 บาทน้อยนัก ที่จะสำเร็จที่จะเอาจริง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่ไม่มีทุนน่ะ จะแบบว่าประสบความสำเร็จในออนไลน์ไม่ได้จริงๆแล้วมีเยอะนะคนที่อยู่ในออนไลน์อยู่แล้วอะแล้วไม่เห็นคุณค่าน่ะ น่าเสียดายคุณเข้ามาก่อนมาจองพื้นที่ก่อนแต่ไม่ยอมทำงานเหมือนมาจองพื้นที่มาจองล็อกหน้าร้านไว้เฉยๆแล้วไม่เปิดร้านนะคะ บางคนเหมือนมาจองเข้ามาแล้วเรียนรู้แล้วแต่ไม่เปิดร้านตัวเอง มันขายไม่ได้มันเป็นเรื่องปกติเลยค่ะคุณไม่เปิดร้านน่ะคุณ การจับจองพื้นที่ในออนไลน์นั่นหมายถึงว่าเปิดร้านบ่อยๆนะคะแล้วจองพื้นที่ไม่ได้มีค่าเช่าเลย แค่เฟซตัวเองหรือเพจตัวเองที่คุณสร้างขึ้นมาค่ะ และไม่ต้องทำให้มั่วทั่วอีลุงตุงนางเพจเยอะไปหมดบางทีไม่ได้เข้าไปเพจร้างลูกค้าทักไม่ตอบด้วยซ้ำ เอามันเพจเดียวนี่แหละ และขายตัวตนของคุณเองให้ได้ด้วย เดี๋ยวสินค้าคุณขายได้เอง สินค้าเขาทำหน้าที่ของเขาอยู่แล้วเจ้าของแบรนด์ก็ขับเคลื่อนแบรนด์ตัวสินค้าเอ่ยอะไรของสินค้าเอ่ยเขาทำหน้าที่ของเขาคุณมีหน้าที่เดียวมาสร้างแบรนด์ตัวคุณเองให้คนรู้จักคนเชื่อถือว่าซื้อกับคนนี้ไม่หลอกแน่ซื้อกับคนนี้ไม่โกงแน่ซื้อกับคนนี้อธิบายฉันได้แน่คุณแค่มีหน้าที่เอาหน้าคุณออกมาสร้างความน่าเชื่อถือให้คน แล้วมาแบ่งปัน คุณอาจจะช่วยคนที่อยู่ระดับเดียวกับคุณหรือเขายังอยากหาโอกาสที่เขามีไม่เท่าคุณน่ะ คุณจะได้คนระดับนั้นนะคะ เข้าใจยัง เพราะพอเจอเรื่องนิดเรื่องหน่อยเอาไปไม่ได้ละ ขายไม่ได้3วันเพลีย ขายไม่ได้5วันเพลีย พอ5วันเพลียแล้วเนี่ยวันที่6วันที่7นะไม่รอดค่ะ คนเขาก็จะเพลียกับคุณนะเขาก็จะไปหาคนอื่นที่ไม่เพลียค่ะ เข้าใจไหมคะ มันหาเงินได้จริงๆ ไม่เคยทำธุรกิจไหนที่มันง่ายขนาดนี้ อันนี้บอกจากหัวใจเลยนะ โคตรง่าย แต่แค่ช่วงจังหวะแรกเท่านั้นที่มันจะยากคือยากต่อการที่สร้างตัวตนของคุณให้เป็นที่รู้จักของคนนะคะ มันจะยากแค่ช่วงนั้นแหละ แต่พอคุณทำไปสักระยะหนึ่งแล้วอะคุณจะเจอจุดที่มันใช่ บางคนทำมาสักพักแล้วหยุดแล้วจอด น่าเสียดายมาก บางคนกำลังมาได้ดีอะบางคนกำลังปูพื้นอะแต่เกิดไม่มั่นใจซะ วันนี้ค่ะ ให้ออกมามั่นใจในตัวเองในการลุยจริงสักที ถามเป้าหมายถามหมุดของตัวเองก่อนว่าจะเอาอะไรในโลกออนไลน์ ถ้าขายเรื่อยๆเอาค่ากับข้าวไม่เป็นไรเลยนะคะ การที่ดาพูดตอนนี้ไม่ได้เกี่ยวกับคุณเลย เพราะนั้นไม่กระทบคุณค่ะ เพราะคุณแค่จะหาแค่ค่ากับข้าว แต่ถ้าคุณบอกว่าในเมื่อเกิดมาสักครั้งหนึ่งลองทำออนไลน์ดูแล้วเนี่ยให้มันประสบความสำเร็จที่สุดดูสักครั้งในชีวิตดูเนี่ย ถ้าคุณอยากเป็นคนนั้นน่ะ ลองลุยดูค่ะ ถ้าเราจะสำเร็จในออนไลน์รวยร้อยล้านพันล้านแม่ค้าเบเบอ่ะ มันไปถึงขั้นนั้นไม่ได้นะ ถ้าแตะ100 ล้านอ่ะถ้าหลายคนบอกฉันเป็นมนุษย์100 ล้านฉันเป็นนักธุรกิจมันต้องลุกธุรกิจแล้วนะเพราะฉะนั้นคนที่จะเป็นนักธุรกิจนั้นได้ต้องเป็นยังไงคะคุณต้องขยับ step ค่ะขยับ mindset ใส่ข้อมูลดีๆศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมแต่ถ้าคุณปักหมุดว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจ100 ล้านคุณไม่เคยศึกษาความรู้เพิ่มเติมอะไรเลยคุณไม่เคยเติม mindset ดีๆของนักธุรกิจเข้าไปเลยคุณยังคิดเหมือนเดิมอยู่เหมือนเดิม มันจะไปได้ยังไงเขาเรียกการทำไม่สอดคล้องอะ